สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วจ้า หยกสาวบ้านทุ่งมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้หยกสาวบ้านทุ่งพามาเฮ็ดเมนูกับข้าวอีกแล้วจ้า เมนูง่ายๆ แกงเลียงสับปะรดใส่ปลานิลเนาะค่ะเนาะ น้ำซุปเข้มข้น นี่จ้ะ ปลานิลค่ะพี่น้อง เอามาแกงเลียงใส่สับปะรดเนาะจ้ะเนาะ น้ำซุปเข้มข้นขนาด ปลานิลชิ้นใหญ่ๆ เลยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งสีสันของน้ำซุปเด้อพี่น้อง น้ำซุปเข้มข้นค่ะ แกงเลียงปลานิลใส่สับปะรด ใส่กะหล่ำเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะพี่น้อง เฮาไปเบิ่งในส่วนผสมกับวิธีเฮ็ดแกงเลียงปลานิลกันเลยค่ะ ในส่วนผสมของเฮาก็สิมีน้ำตาลค่ะ เครื่องปรุง ผงนัวเนาะจ้ะเนาะ นิดหน่อยค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ ก็สิเป็นรสดีค่ะ ชูรสแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หยกสาวบ้านทุ่งสิใส่พริกแกงสำเร็จรูปเลยนะจ๊ะ พริกแกงเลียงค่ะ ปลานิลค่ะ หยกสาวบ้านทุ่งล้างทำความสะอาด หั่นเป็นชิ้นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องปรุง ส่วนผสมทุกอย่างเฮาก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะพี่น้อง นี่คือเครื่องในส่วนของเครื่องปรุงกับส่วนผสมเนาะค่ะเนาะ ต่อมาก็สิเป็นกะหล่ำค่ะ กะหล่ำหยกสาวบ้านทุ่งก็ซอยเป็นชิ้นๆ ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ กะหล่ำเขาสิเพิ่มความหวานให้น้ำซุปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิเป็นสับปะรดค่ะ สับปะรดนี่สิออกรสชาติเปรี้ยวหลายกว่าหวานจ้ะ เขาสิเปรี้ยวอมหวานเนาะค่ะเนาะ เอามาแกงเลียง รสชาติกลมกล่อมขนาดเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปลงมือเฮ็ดนำกันค่ะ อันดับแรกก็สิมาเปิดเตา ตั้งหม้อก็สิเติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ เพื่อให้น้ำ รอน้ำเดือดค่ะ หลังจากน้ำเฮาเดือดแล้วนะคะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปจ้ะ หยกสาวบ้านทุ่งก็สิใส่พริกแกง พริกแกงสำเร็จรูปนะคะ ใส่พริกแกงสำเร็จเฮาสิง่ายแล้วก็สะดวกเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่ต้องตำเองเนาะ ในพริกแกงเขาก็มีความเข้มข้นอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง เฮาก็คนจักหน่อยให้พริกแกงเฮาละลายกับน้ำเนาะค่ะเนาะ เดือดได้ที่แล้วจ้า ต่อไปหยกสาวบ้านทุ่งก็สิใส่ปลานิลลงไปเลยค่ะ เอาปลานิลไปใส่ในพริกแกงเนาะค่ะเนาะ ให้รอน้ำเดือดอีกจักเทื่อนึงค่ะ เกลี่ยๆ เนี่ยจักหน่อย เฮาสิให้ปลาสุกก่อนเนาะค่ะเนาะ ต้มปลาให้สุกดีๆ ซะก่อนค่ะ ในระหว่างเฮาก็ปิดฝาหม้อไว้รอน้ำเดือดอีกเทื่อนึงค่ะ หลังจากเดือดแล้วนะคะ ปลาเฮาก็สุกแล้วจ้ะพี่น้อง เฮามาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปหยกสาวบ้านทุ่งก็สิปรุงเครื่องค่ะ ทีนี้ เครื่องเฮาก็บ่มีอิหยังหลายเนาะจ้ะเนาะ ปรุงง่ายๆ คือเก่าค่ะ เพราะว่าพริกแกงเฮามันก็มีความเค็มของกะปิอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ พริกแกงเขาก็เข้มข้นอยู่แล้วจ้ะ บัดนี้ความเผ็ด ความเปรี้ยว ความหวานเฮาก็สิเอาจากสับปะรดเนาะค่ะเนาะ เครื่องปรุงเฮาก็สิใส่อันดับแรกเลยจ้า รสดีค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมเนาะค่ะเนาะ ขาดบ่ได้จ้ะ ต่อไปก็สิเป็นน้ำตาลนิดหน่อยจ้ะ เพื่อตัดความเปรี้ยวของสับปะรดเนาะค่ะเนาะ สับปะรดเขาเปรี้ยวมากจ้ะพี่น้อง แล้วก็ผงนัวค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะเนาะ เพิ่มความกลมกล่อมให้นิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะ ให้น้ำซุปของเฮา ให้น้ำแกงก็ว่าได้เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง สีสันพริกแกง โอ้ สีสันงามขนาดเลยค่ะ สีสันมาแล้วจ้ะ ตอนนี้เฮากำลังเพิ่มรสชาติเนาะค่ะเนาะ ก็สิรอให้น้ำแกงเขาสุกอีกจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ให้พริกแกงเขาละลายกับน้ำแกงเฮากับปลานิลดีๆก่อนจ้ะ ปิดฝาไว้รอหม้อเดือดอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ หลังจากหั่นค่ะ ใส่สับปะรดลงไปเลยค่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็ใส่สับปะรดที่เฮาหั่นไว้ซอยไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ สับปะรดนี่เขามีความเปรี้ยวมากกว่าความหวานจ้ะพี่น้อง เฮาบ่ต้องใส่อิหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ ก็เพิ่มกะหล่ำลงไป น้ำแกงเฮาสิได้หวานๆนิดๆหน่อยๆกลมกล่อมเนาะจ้ะเนาะ เพิ่มสีสันเข้าไปอีกค่ะ สับปะรด แกงสับปะรดใส่ปลานิลเฮาก็เป็นอันเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เสร็จสิ้นพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานจ้ะพี่น้อง เฮารอให้กะหล่ำเฮาสุกจักหน่อยหนึ่ง กับสับปะรดสุกจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แกงเฮาก็สิเป็นอันเสร็จสิ้นจ้ะ สีสันน่าทานมากเลยจ้ะพี่น้อง รสชาติกลมกล่อม สับปะรดเนาะค่ะ เขามีความหวานความเปรี้ยว บวกกับกะหล่ำเนาะ น้ำซุปเฮา สีสันน่าทานมากเลยจ้ะพี่น้อง หิวข้าวแล้วจ้ะตอนนี้ค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ แกงเลียงสับปะรดใส่ปลานิลเนาะจ้ะเนาะ ต่อมาก็มาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วค่ะ เมนูง่ายๆเนาะค่ะเนาะ แกงเลียงสับปะรดใส่ปลานิล ก็ใส่กะหล่ำแหน่จักหน่อย เป็นเมนูอาหารบ้านๆเนาะค่ะเนาะ ของสาวไทยไกลบ้าน ปลานิลเฮาก็ได้ปลานิลมาจากร้านเอเชียค่ะ พร้อมทานพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้อง ซดน้ำแกงฮ้อนๆ แก้หนาวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่นี่หนาวเนาะจ้าเนาะ อยู่ประเทศเยอรมัน เฮาก็วัตถุดิบเฮาก็หาได้ง่ายๆ ตามท้องตลาดที่เฮามีเนาะค่ะเนาะ เฮามีอันใดเฮาก็ใส่ลงไปค่ะ เฮ็ดง่ายๆ อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ เนาะจ้าพี่น้อง ซดน้ำแกงฮ้อนๆ สดชื่นค่ะ แก้หนาวได้ดีมากเลยเนาะจ้า ช่วงนี้เนาะค่ะ สับปะรดก็สิมีความอมเปรี้ยวอมหวาน เข้ากับน้ำซุปน้ำแกงเฮาขนาดเลยค่ะ นี่จ้าพี่น้อง แกงเลียงสับปะรดใส่ปลานิล เป็นอันเรียบร้อยจ้า ไปค่ะพี่น้อง บาดที่นี่ แกงเฮาแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาไปลองชิมเบิ่งนำกันเลยค่ะ ทีนี้ ไปลองชิมน้ำแกง ไปซดน้ำแกงฮ้อนๆ นำกันเนาะค่ะเนาะ รสชาติสิแซ่บนัวขนาดใดเนาะจ้าเนาะ ไปค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งไปชิมนำกันค่ะ นี่ สีสันมาแล้วจ้า น่ารับประทานมากเลยค่ะพี่น้อง แซ่บขนาดจ้า แกงเลียงปลานิลใส่สับปะรดเนาะค่ะเนาะ โอ้ย สีสันสวยงามขนาดพี่น้อง ตอนนี้หอมขนาดเลย หอมพริกแกงค่ะ
แกงเฮาก็เป็นอันสุกเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำแกงเข้มข้น ป๊าด สีสันน่าทานมากเลยจ้ะ มาซิมนำกันเนาะค่ะเนาะ มาเริ่มต้นซิม ซดน้ำแกงก่อนเลยค่ะ หวานเปรี้ยว เพราะสับปะรดเขามีความหวานอยู่แล้วนะคะ เขาเปรี้ยวหวานเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ว้า ลงคอดีขนาดเลยค่ะ น้ำแกง ต่อมาเรามาลองชิมสับปะรดกันค่ะ สับปะรด แซ่บจ้ะพี่น้อง สับปะรดเขาเปรี้ยวๆหวานๆเนาะจ้ะเนาะ น้ำแกงเฮาก็มีความเข้มข้นกับพริกแกงเฮา นี่จ้ะ ลองสับปะรดอีกจักชิ้น <coughs> ตอนปลาจ้ะ มันปลานิล ใส่กับน้ำแกง พี่น้อง เต็มคำเลยค่ะ นัวดีขนาดเลยจ้ะ น้ำแกง มีความหวานๆ ส้มๆ เปรี้ยวๆ นิดๆ หวานนิดๆ เนาะค่ะ หวานเฮาหวานจากสับปะรดเนาะค่ะเนาะ ซดแต่น้ำแกงก็ชื่นใจแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บขนาด เข้มข้น กะหล่ำ แซ่บขนาดค่ะ เอาละค่ะ <coughs> คลิปนี้หยกสาวบ้านทุ่งก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอไปแซ่บต่อก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ